ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีคลิปคำสอนหรือโพสต์คำสอนมากมายที่พยายามจะบอกว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มีสภาพเป็นพระเจ้าแต่เป็นเพียงแค่มนุษย์หรือศาสดาคนหนึ่งเท่านั้นเองแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าจริงๆ พบกับผมเอกชาติชายในรีวิวไบเบิลข้อพิสูจน์ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า 100% ไปดูกัน ครับถ้าจะพิสูจน์ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เราคงจะต้องใช้พระคริสตธรรมคัมภีร์ในการที่จะยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีสภาพเป็นพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ข้อแรกที่เราจะยืนยันด้วยกันก็คือในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ความว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อเราอ่านมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงข้อที่ 14 ของบทที่ 1 เนี่ยเราพบว่าพระวาทะเนี่ยก็หมายถึงพระเยซูคริสต์นั่นเองครับดังนั้นพอเราเอาคำว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไปแทนคำว่าพระวาทะเนี่ยก็จะอ่านใหม่ได้อย่างนี้บอกว่าในปฐมกาลพระเยซูคริสต์ทรงดำรงอยู่คำว่าในปฐมกาลเนี่ยหมายถึงจุดเริ่มต้นของเวลาจุดเริ่มต้นของการทรงสร้างแล้วก็คำว่าดำรงอยู่เนี่ยถ้าเราไปดูในภาษาเดิมเนี่ยไม่ได้มีความหมายเพียงแค่อยู่ตอนที่มีการทรงสร้างแต่หมายความว่าอยู่มาตั้งแต่ก่อนจะมีการทรงสร้าง ฉะนั้นถ้าจะแปลอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้ว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ก่อนแล้ว ทรงดำรงอยู่ก่อนหน้าที่จะมีปฐมกาลแล้ว นั่นแปลว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนที่จะมีกาลเวลาพระองค์ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลและไม่มีสิ่งใดครับที่ดำรงอยู่ก่อนกาลเวลานอกจากพระเจ้าเองนั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะพระองค์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา สิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่พระเจ้าล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้นยกเว้นพระเจ้าเองที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในวรรคต่อมาบอกว่าและพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าไม่มีอะไรจะชัดเจนไปกว่านี้แล้วที่จะยืนยันเป็นคำง่ายๆชัดเจน3คำพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในภาษากรีกมีแค่3คำนะครับนั่นคือยอห์นบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่3นอกจากพระธรรมยอห์นบทที่1แล้วเนี่ยก็ยังมีพระธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5ถึงข้อที่7นะครับบอกเราไว้อย่างนี้บอกว่าจงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ในข้อที่6บอกชัดเจนว่าพระองค์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ นั่นแปลว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีสภาพเป็นพระเจ้า 100% แต่พระองค์ไม่ได้ถือว่าการทัดเทียมกับพระเจ้าหรือมีสภาพเดียวกับพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องยึดไว้ใช่ไหมครับแต่ทรงสละแล้วก็มารับสภาพเป็นมนุษย์ถ้าพระองค์มารับสภาพเป็นมนุษย์แสดงว่าสภาพก่อนหน้านี้ของพระองค์เนี่ยก็ไม่ใช่มนุษย์นะครับแต่มารับสภาพเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ แต่มีคำถามอีกคำถามหนึ่งบอกว่าเอ๊ะถ้าพระองค์มารับสภาพเป็นมนุษย์แสดงว่าพระองค์อาจจะเป็นทูตสวรรค์ก็ได้นี่ ก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะว่าในพระธรรมฮีบรูบทที่1ข้อที่3ถึงข้อที่4เนี่ยบอกอย่างนี้บอกว่าพระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้าทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า คำว่าแก่นแท้เดียวกับพระเจ้าเนี่ยหมายถึงสถานะทุกอย่างสภาพภายในทุกอย่างเหมือนกับพระเจ้าเลย ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้โดยพระวจนะอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์จำได้ไหมครับพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้โดยอะไรครับพระวจนะของพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงค้ำจุนโลกนี้ไว้ด้วยพระวจนะของพระองค์นี่เป็นสภาพและเป็นพฤติการของพระเจ้านะครับ เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้วก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้าสูงสุดพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าพวกทูตสวรรค์มากนักเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงได้รับพระนามที่ประเสริฐกว่านามของพวกทูตสวรรค์และหลังจากนั้นตั้งแต่ข้อที่5จนถึงข้อที่14เนี่ยในบทเดียวกันนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ทูตสวรรค์ นั้นเราต้องระวังครับมีคำสอนบางคำสอนเนี่ยพยายามจะบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์ธรรมดาบ้างเป็นทูตสวรรค์บ้างเป็นอะไรบ้างไม่ใช่ทั้งสิ้นเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า 100% คราวนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งว่าอ้าวแล้วพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้าไม่ใช่เหรอแล้วจะเป็นพระเจ้าในเวลาเดียวกันได้อย่างไร คำถามน่าสนใจแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าในลักษณะการใช้คำว่าลูกเนี่ยไม่ได้แปลว่ากำเนิดมาจากเสมอไปเรามาดูด้วยกันนะครับในพระธรรมมาระโกบทที่3ข้อ17บอกว่าและยากอบบุตรเสบดีกับยอนน้องของยากอบทั้งสองคนนี้พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่าโบอาเนเยแปลว่าลูกฟ้าร้อง พวกเขาเนี่ยทั้งสองคนนี้นะครับยากอบกับยอนได้ฉายาว่าลูกฟ้าร้องแสดงว่าเขาทั้งสองคนนี้เกิดมาจากฟ้าร้องใช่ไหมครับฟ้าร้องเนี่ยคลอดเขาออกมาใช่ไหมครับไม่ใช่ฟ้าร้องไม่ได้คลอดเขาออกมาเขาไม่ได้เกิดมาจากฟ้าร้องแต่เขาได้ชื่อว่าลูกฟ้าร้องเพราะอะไรครับ เขามีสภาพหรือมีบุคลิกภาพบางอย่างเหมือนกับฟ้าร้องดังนั้นคำว่าลูกเนี่ยไม่ได้แปลว่ากำเนิดมาจากเสมอไปแต่แปลว่ามีสภาพเหมือนก็ได้ด้วยเช่นกันและบ่อยครั้งทีเดียวที่เราพบในพระคัมภีร์ที่คำว่าลูกเนี่ยถูกใช้ว่ามีสภาพเหมือนอีกครั้งหนึ่งที่เราพบนะครับก็คือในพระธรรมกิจการบทที่4ข้อที่36บอกว่าอะไรครับโยเซฟผู้ที่บรรดาอัครทูตเรียกว่าบารานาบัสซึ่งแปลว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจ แปลว่าบารนาบัสเนี่ยเกิดมาจากการหนุนน้ำใจใช่ไหมครับการหนุนน้ำใจเนี่ยคลอดบารนาบัสออกมาใช่ไหมครับก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันแต่คำว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจเนี่ยหรือบุตรแห่งการหนุนน้ำใจเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับเขามีสภาพที่เต็มไปด้วยการหนุนน้ำใจเขามีสภาพที่เหมือนกับการหนุนน้ำใจเขามีสภาพที่ทำให้คนอื่นระลึกถึงการหนุนน้ำใจมีอีกหลายข้อนะครับที่จะพูดถึงคำว่าลูกของจุดๆลูกของจุดๆเนี่ยแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเกิดมาจากแต่ว่าพอเรามาดูตรงนี้ก็เช่นกันครับเราพบว่าเมื่อใช้คำว่าลูกของเนี่ยกับพระเยซูคริสต์เนี่ยคือลูกของพระเจ้าหรือบุตรของพระเจ้าเนี่ยจึงไม่ได้แปลว่าพระองค์เกิดมานะโดยการสร้างของพระเจ้าเสมอไปแต่ว่าแปลว่าพระองค์มีสภาพเหมือนกับพระเจ้านั่นเองเหมือนกับการที่บอกว่าลูกฟ้าร้องมีสภาพเหมือนฟ้าร้องลูกแห่งการหนุนน้ำใจมีสภาพเหมือนการหนุนน้ำใจลูกของพระเจ้ามีสภาพเหมือนพระเจ้านั่นเองพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าทรงมีสภาพเหมือนพระเจ้าด้วยคำเรียกนี้ครับว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเราก็เป็นพระเจ้าได้เหมือนกันสิเพราะเราก็เป็นลูกของพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูคริสต์เป็นลูกของพระเจ้า ไม่ใช่ครับอันนี้มันคนละลักษณะการใช้คำพูดกันอันนี้บอกชัดเจนในพระคัมภีร์ว่าเราถูกสร้างขึ้นมาแต่ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระเยซูคริสต์ถูกสร้างขึ้นมาเราจึงไม่สามารถใช้คำนี้ในเวลาเดียวกันได้มันต้องขึ้นอยู่กับบริบทที่เราใช้ด้วยนะครับเนื่องจากคำว่าลูกเนี่ยมี2แนวทางก็หมายถึงถูกสร้างขึ้นมาจึงเป็นลูกหรือว่ามีสภาพเหมือนจึงเป็นลูกนะครับเราต้องเข้าใจว่าไม่มีคำตรงไหนที่บอกว่าพระเยซูคริสต์ถูกสร้างดังนั้นพระองค์จึงไม่ได้เป็นลูกในฐานะที่ถูกสร้างแต่พระองค์ทรงมีฐานะเป็นลูกในลักษณะที่เหมือนกับพระเจ้านั่นเอง และคราวนี้มีคนบอกว่าพระเยซูคริสต์ก็ต้องเป็นพระเจ้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องเป็นมนุษย์ครึ่งหนึ่งสิเพราะว่าเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ ก็ไม่ใช่อีกครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นพระเจ้าครึ่งเดียวและมนุษย์ครึ่งเดียวพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 100% แล้วก็เป็นมนุษย์ 100% ด้วย เอ๊ะแล้วสิ่งนี้มันจะเป็นไปได้ไงที่พระองค์จะเป็นพระเจ้า 100% และมนุษย์ 100% คำถามก็คือว่าพอดีว่าขออนุญาตใช้ตัวเองนะครับเป็นภาพเปรียบเทียบก็คือว่าลูกผมเนี่ยเกิดมาโดยที่คุณแม่เขาเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นภรรยาผมเป็นชาวญี่ปุ่นคำถามก็คือว่าเวลาที่ลูกผมอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเขามีสภาพเป็นคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% ครับเพราะว่าเขามีบัตรประชาชนเหมือนคนไทยเขามีพาสปอร์ตเหมือนคนไทยเขามีสิทธิทุกอย่างเหมือนคนไทย 100% ครับแต่ถามว่าเขาเป็นญี่ปุ่นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คำตอบก็คือว่าในสายตาของรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นเขาเป็นคนญี่ปุ่น 100% ครับเพราะว่าเขาก็สามารถจะกลับไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อไหร่ก็ได้และเขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิของประชากรญี่ปุ่นได้ 100% มันไม่มีครับสิทธิของประชากรครึ่งเดียวถ้าเป็นประชากรก็เป็นประชากร 100% เช่นเดียวกันครับนะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นทั้งประชากรของสวรรค์ 100% คือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 100% และพระองค์ก็มีสภาพเป็นมนุษย์ 100% ในเวลาเดียวกันเมื่อพูดถึงความเป็นมนุษย์พระองค์ทรงมีสภาพเป็นมนุษย์ครบถ้วนเมื่อพูดถึงความเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงมีสภาพความเป็นพระเจ้าครบถ้วนไม่ได้ขาดไปแต่อย่างเดียวหรือเราเห็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อรัชกาลที่ 5 ท่านทรงเสด็จออกประพาสเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนใช่ไหมครับนะบางครั้งพระองค์ทรงจำแลงพระกาย ทรงจำแลงพระองค์เองออกมาแล้วก็เป็นเหมือนกับสามัญชนคนธรรมดา
จำแลง แปลว่าแปลงตัว
เวลาที่พระองค์ทรงแต่งพระองค์เป็นสามัญชนเนี่ยสามัญชนเห็นพระองค์เป็นสามัญชนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% ครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยพระองค์ทรงมีสภาพของกษัตริย์เนี่ยลดน้อยถอยลงไปไหมครับไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยเพราะพระองค์ทรงกำเนิดมาเป็นกษัตริย์โดยสภาพภายในอยู่แล้วถึงแม้ว่าคนภายนอกจะเห็นพระองค์เป็นสามัญชน 100% แต่พระองค์ไม่ได้สูญเสียความเป็นกษัตริย์ไปแม้แต่ 1% เลย ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ยังคงดำรงอยู่ 100% ไม่ว่าบุคคลทั่วไปจะมองเห็นพระองค์เป็นใครก็ตามนั่นก็เป็นภาพเปรียบเทียบเดียวกันกับพระเยซูคริสต์แม้ว่าพระเยซูคริสต์จะทรงมาสวมสภาพของสามัญชนหรือมาสวมสภาพเป็นมนุษย์แต่พระองค์ไม่ได้สูญเสียความเป็นกษัตริย์ไปแม้แต่นิดเดียวเลยพระองค์ไม่ได้สูญเสียความเป็นพระเจ้าไปแม้แต่นิดเดียวเลยพระองค์สามารถจะปรากฏสภาพพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้แต่พระองค์เพียงแค่สวมสภาพของมนุษย์เพื่อที่จะอยู่อาศัยกับมนุษย์แล้วก็เป็นตัวแทนของมนุษย์ในการที่จะชำระโทษบาปให้มนุษย์เท่านั้นเอง ครับเมื่อเราเข้าใจจากสิ่งที่พระคัมภีร์สอนแล้วว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นทั้งพระเจ้า 100% แล้วก็เป็นมนุษย์ 100% เป็นไงบ้างครับมีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าอยากให้คนอื่นรู้เรื่องนี้มากยิ่งขึ้นก็อย่าลืมกดแชร์ไปนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง cgntv ไทยด้วยนะครับเพราะว่ายังมีรายการที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายที่จะสามารถเสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราได้ด้วยเช่นกันเราจะได้ไม่พลาดรายการเหล่านั้นพบกับผมเอกชาติชายในรีวิวไบเบิ้ล